สื่อเผยว่าหัวหน่าวนะครับลามินยามาลอาจจะเจ็บปวดเรื้อรังหลังจากนี้ครับฟอร์มไม่เหมือนเดิมนะต้องบอกว่า โอ้โหมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บที่มันอาจจะเรื้อรังได้ถ้าหากว่าไม่ผ่าตัดนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากสื่อสเปนครับบอกว่าปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวหน่าวของลามินยามาลครับอาจจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังโดยไม่มีวิธีรักษาที่ถาวรนะครับสตาร์อายุน้อยนะครับอย่าง ยามาลนะครับเนี่ยประมาณที่ตรงนี้นะครับ โอ้โหก็ถือว่าต้องพลาดการลงสนามไปหลายนัดในฤดูกาลนี้โดยสโมสรของเขาอธิบายว่าเป็นปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวหน่าวนะครับ นอกจากช้ำกายแล้วครับดาวเตะวัย18 ปีอย่างยามาลเนี่ยต้องมาช้ำใจอีก ในเกมที่ทีมเนี่ยต้องแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโก้คู่ปรับร่วมเมืองนะ2-1ในศึกเอลกลาซิโก้ เห็นได้ชัดว่ายามาลนะครับยังคงต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดอย่างหนักและตามรายงานล่าสุดของสปอร์ตครับสื่อสเปนบอกว่าอาการบาดเจ็บของยามาลเรียกว่าอาการปวดหัวหน่าวนะครับซึ่งผู้บริหารสโมสรกังวลว่าอาการปวดเนี้ยจะเรื้อรังแล้วก็รักษาไม่หายนะครับ อาการปวดหัวหน่าวนะครับเป็นภาวะที่ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณขาหนีบมาบรรจบกันทำให้เกิดอาการปวดแล้วก็ไม่สบายตัวแทนที่จะเกิดการตึงหรือว่าดึงรั้งกล้ามเนื้อซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บที่มักจะเกิดขึ้นกับนักฟุตบอลในบริเวณนั้นของร่างกายนะครับ บางครั้งเรียกว่าโรคไส้เลื่อนจากการเล่นกีฬา sport hernia นะครับซึ่งเกิดจากความไม่สมดุลของกล้ามเนื้อบริเวณขาหนีบแล้วก็ช่องท้อง การกายภาพบำบัดและการพักผ่อนมักเป็นวิธีการรักษาที่ใช้เพื่อบรรเทาอาการเท่านั้นนะครับแล้วก็ยามาหวังว่าสิ่งนี้จะไม่ขัดขวางการทำผลงานของเขาในสนามอีกต่อไปอะไรเงี้ยนะฮะ อดีตนักกายภาพบำบัดของบาร์เซโลนาแนะนำกับสื่อสปอร์ตว่าอาการปวดอาจจะลุกลามมากขึ้นไปได้นะครับ ฉะนั้นของอดีตนักกายภาพบำบัดบอกว่า เราสามารถพูดได้ว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการปวดบริเวณหัวหน่าวซึ่งอาจจะเกิดจากช่วงเจริญวัยการเจริญเติบโตของยามาลเองซึ่งสภาพร่างกายของผู้เขาเปลี่ยนแปลงไปและมีกล้ามเนื้อบางส่วนที่ได้รับผลกระทบเมื่อโตขึ้น เราจะต้องอยู่กับมันและเราจะต้องทำงานเชิงป้องกันและก็ชดเชยเพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะยังสามารถทำผลงานได้ในระดับสูงสุดนะครับ อันนี้ก็คือการยืนยันของอดีตนะหัวหน้าแพทย์ที่บาร์เซโลนาเผยว่าหัวหน่าวนะครับยามาลอาจจะเจ็บปวดเรื้อรังนะครับ ไปดูสถานการณ์ของเจดอนซานโชกันหน่อยนะครับ อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายให้พิสูจน์ตัวอลันเชียเรอร์ครับเตือนเจดอนซานโชโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับอลันเชียเรอร์ครับอดีตกองหน้าคนดังทีมชาติอังกฤษครับออกโรงเตือนเจดอนซานโชครับว่าตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายในการกอบกู้เส้นทางอาชีพของตัวเองกลับมาที่แอสตันวิลล่า เจดอนซานโชเนี่ยหนีจากแมนยูมาเล่นให้กับสิงห์ผงาดวิลล่าโดยหวังว่าจะฟื้นฟูเส้นทางอาชีพกลับมาอีกครั้ง แต่ว่ายังไม่สามารถยึดตำแหน่งในทีมได้แถมยังไม่เคยอยู่ในสนามเต็ม90นาทีเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับ เมื่อถูกถามถึงฟอร์มที่มันน่าผิดหวังของเจดอนซานโชปีกฟรีดอมนะครับทางเชอเรอร์ก็บอกว่า ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจดอนซานโชทั้งในแง่ของการซ้อมแล้วก็ชีวิตส่วนตัว แต่เขามีโอกาสที่วิลล่าในตอนนี้ ซึ่งถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เขาหวังไม่เป็นไปด้วยดีแล้วล่ะ คนอื่นก็จะมองย้อนกลับไปแล้วพูดว่าเดี๋ยวก่อนนะนายได้โอกาสเพียบเลยนะ โอกาสไม่ได้มีมาตลอดแบบนี้ ผมคิดว่ามันน่าอายมากเลยนะที่ถูกส่งลงเล่นในฐานะตัวสำรองและโดนเปลี่ยนตัวออกอีกครั้งหนึ่งในนัดเจอกับแมนซิตี้มันยังไม่ได้ผลสำหรับเขา มีทางเดียวที่จะทำได้นั่นก็คือการทำงานหนัก ก้มหน้าทำงาน ปรับทัศนคติให้มันถูกต้อง ถ้าคุณทำแบบนั้นทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเปลี่ยนมาเป็นตัวสำรองแล้วก็ไปโดนเปลี่ยนออกอีกนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นฝันร้ายเลยล่ะ ถ้าโดนแบบแน่ของเจดอนซานโชนะครับ อันนี้ของเชียเรอร์ก็เตือนนะว่าอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของนายละในการกอบกู้เส้นทางอาชีพ ถ้ากับแอสตันวิลล่าไม่ดีก็น่าจะหลอยถ้วยแล้วครับ หลังจากนี้ ก็ถือว่าต้องรอติดตามนะครับ สถานการณ์ยังไม่ดีเลยนะ ฟอร์มก็ drop ลงไป ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ค่อยๆลดลงไปลดลงไป ความมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลก็หายไป แกรี่นะครับอยากเห็นอะไรมากกว่านี้จากเบนจามินเซสโกกองหน้าตัวใหม่แมนยูนะครับแกรี่เนวิลครับอดีตกองหลังแมนยูเนี่ยยังไม่อยากตัดสินผลงานของเบนจามินเซสโกแต่ยอมรับว่าอยากเห็นอะไรที่มากกว่านี้จากหัวหอกรายนี้ เกมที่แมนยูบุกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืน 2-2 เป็นอีกครั้งของเซสโกเนาะไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน และก็ถือว่าเป็นเกมที่ 5 แล้วที่เขายิงประตูไม่ได้ โดยรวมซีซั่นนี้ทำได้แค่ 2 ประตูจาก 11 เกม เมื่อถูกขอให้ประเมินฟอร์มการเล่นของเซสโกทางแกรี่เนวิล กล่าวกับ NBC Sport บอกว่า ผมไม่มองไกลเกินไปกับเขายังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับตัวเขา เขาดูไม่ดีเท่าไหร่เมื่อเทียบ กับนักเตะคนอื่นที่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์อย่างมาเตอุส คุนยาแล้วก็ไบรอัน เอมบรูโมเขาดูเก่งๆกังๆมีโอกาสที่ดีหลายครั้งในครึ่งแรกเมื่อบอลลอยมาถึงแต่การจับบอลของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์คุณอาจจะพูดได้ว่าเขายังเด็กมีศักยภาพสูงและเพิ่งจะเริ่มปรับตัวได้แต่คุณอยากเห็นอะไรจากเขามากกว่านี้อีกหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของทางแกรี่เนวิลนะครับว่าอยากเห็นอะไรมากกว่านี้ในตัวของเบนจามินเซสโกก็ยังไม่อยากจะรีบด่วนตัดสินใจว่าจะต้องดูยังไงนะฮะ ก็เอาใจช่วยครับขอให้ ผลิตผลงานให้มันเยอะกว่านี้ให้มันดีกว่านี้ครับสำหรับเซสโก